เขาไปตกน่าจะสุดยอดเนาะนี่จะแกงส้มครับแกงส้มแบบใต้
ค่ะ เนื้อใสๆค่ะ เอาปลาซาซิมิลุงเด่น เออ
ดูเนื้อใสมาก
อ๋อเนื้อใส
ปลาโฉมงามครับกล้องก็แดงไปด้วยกันหมดเลย
เนื้อปลานุ่มแล้วก็หวาน หวานมาก
นุ่มมากเลย
อ่ะ มาหาเมนูตอนเย็นกันค่ะ ได้หรือยังเนี่ย
ตอนเย็นที่ไหนนี่มันตอนเช้า
อ้าว ตอนเช้าเราจะกินต้มปลาไง <laughs>
ก็หอยแมงภู่เพียบเลย
โอ
เขาเรียกว่ามานั่งอะไรเนี่ยน้ำทะเลใสดีเนาะที่นี่เนาะ
้ ค่ะ
โอ้
โอ้ว้าวว้าว
ดากเปียก นี่มาดูหอยแมงภู่นี่เมื่อกี้ปลาตัวใหญ่มากอยู่ตรงนี้
<laughs> ตัวไหนคะ
จะมาดูหอยแมงภู่นี่อันนี้หอยใช่หอยแมงภู่ป่ะดูดิเป็นผืนเลยเห็นไหม
ใช่ใช่ตัวเล็กอยู่
นี่
น่าจะตัวเล็กอยู่
หอยแมงภู่
อืม เยอะนะเนี่ย นี่ก็มีนี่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 
อ่ะ ไหน
นี่
เพียบเลยอ่ะอยู่เป็นกองเป็นกองอยู่สวัสดีผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะครับ
สวัสดี FC ลุงเด่นนะคะ
ครับ คืนเมื่อคืนเป็นยังไงนอนสบายดีไหมที่นี่
โอ้โห ตื่นสายเลย
หาดนวกร นอนสบายเปิดแอร์เย็นเจี๊ยบเลยเมื่อคืนนี่เพราะว่าเราไฟฟ้าเขาดีที่นี่นะ
<laughs> แล้วก็ไม่มีใครตื่นด้วยนะ
ฮะ8 โมงกว่าตื่นอยู่แต่ว่าตื่นประมาณ8
ไม่มีใคร ค่ะ
โมงกว่าครับ
อ่า เต็นท์ข้างๆเราก็ไม่ยอมตื่นกันเหมือนกัน
เมื่อกี้พี่เขาบอกอุ้ยนี่ใช่น้าเด่นหรือเปล่า
<laughs> น้าเด่นหรือเปล่า
นะ เขาเรียกน้าเด่นหรือว่าน้าเด่นไม่รู้
น้าเด่นน้าเด่น
แต่ไม่ใช่น้าเดชนะ
<laughs> อันนี้
ไหน
มันเล็กอยู่นี่
นะเดี๋ยวเราว่าจะมาหาพี่เขาบอกว่าเขามาเก็บหอยเนี่ยผมก็เลยตามมาดูหน่อยเดี๋ยวเราจะ
นี่ไง
ไปทำกับข้าวกินกัน นี่ แมงผู้
หอยแมลงภู่
ตื่นสายกันมากเลยครับข้าวเช้ายังไม่ได้กินนะเดี๋ยวผมจะทำแกงส้ม ปลาโฉมงามไปดูกันหน่อยไหม
ค่ะ
จะกินข้าวแล้วจะออกเดินทางกันครับ
วู
ภารกิ้จของเรา EP นี้จากจังหวัดประจวบมุ่งหน้าสู่จังหวัดชุมพรนะครับจะได้เห็นเส้นทางการเดินทางไปที่จังหวัดชุมพรถ้าถ่ายทันนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปอัพคลิปร้านกาแฟก่อนเน็ตดูมือถือได้แต่ว่า อัพคลิปอัพอะไรไม่ได้เลยครับ
อุ้ยปลาเยอะด้วยปลาเยอะ
ไหน
นี่ปลาเล็กๆเนี่ย
ไปหิวข้าวกันแล้วเดี๋ยวไปแกงส้มปลาโฉมงามไหม
ค่ะได้ค่ะ
ให้ผู้จัดการเจียวไข่ให้กินนะครับมีโอกาสมาพักก็ได้นะครับที่นี่ในชายหาดสวยทะเลใสๆครับเดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดชุมพรกันครับวันนี้
อืม ดูเขาซ้อมอะไรกันนะลุง
จะไปเกาะสมุยด้วยนะขับรถขึ้นเกาะเลย
ว้าว
ก็ไปหากับข้าวกับปลากินก่อนครับอุ้ยนี่อะไรเนี่ย
ปู
หอยหมูหอยแมงภู่ใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ นี่ เปลือกมันใหญ่มาก
นี่หอยตลับ
ไป เดี๋ยวไปดูปลาโฉมงามโรงเรียนก่อนซื้อมาเมื่อวาน วันนี้จะแกงส้มแล้วก็ทำไข่เจียวกินกับผักกินกับน้ำพริก
ค่ะ
ทำกับข้าวกับปลากันแล้วก็จะออกเดินทางกันครับนะ นอนใต้ต้นสนครับเมื่อคืนอากาศดี
แสดงว่าตอนเช้านี่น้ำมันลงเนาะตอนกลางคืนน้ำขึ้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่เป็นยังไงนี่รถแคมปิ้งเรา
โอ้โห
ก็เดี๋ยวทำกับข้าวกับปลาจะมาทำแกงส้มปลาโฉมงามสักหน่อยนี่ปลาโฉมงามอยู่ตรงนู้นนี่ จริงๆล็อกสามก็ให้ทำกับข้าวตรงนี้นะแต่มืดเราย้ายมาอยู่ตรงนี้เพราะไม่มีใครมานะเดี๋ยวมาแกงส้มกัน
เดี๋ยวเราจะทอดไข่ให้ลุงเด่น
เดี๋ยวเราเอาปลาไปทำตรงนู้นเนาะเอาปลาไปล้างไปทำตรงนู้น
ค่ะนู่นปลาไปทำที่
นี่เมื่อคืนก็ย่างหมึกย่างอะไรกินกันตรงนี้วันนี้เราจะทำกับข้าวกับปลาตอนเช้านี่นะครับเราสายๆเดี๋ยวเราก็จะ เดินทางกันนะไปดูปลาโฉมงามสนุนหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวส่งเอาปลาไปล้างหน่อยเอาปลาแล้วก็เอาเขียง
ได้ค่ะ นี่นะ
กับมีดเดี๋ยวผมจะให้น้องไฟเอาปลาไปแล้วกันมานะครับอุทยานที่นี่ก็มีที่ล้างถ้วยล้างช้อนห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกสบายดีนะครับ นี่เราจะมาล้างถ้วย มาทำปลากันตรงนี้เลย สำหรับล้างภาชนะ ล้างถ้วยล้างช้อน
อ้าว
โอ้มีที่พอดีแหละตรงนั้นอ่ะ
นี่ก็ชัก ปาดเต้า
มาแล้วครับนี่
โฉมงาม
ปลาโฉมงามเป็นครั้งแรกที่เราจะได้กินที่นี่เขาอาจจะกินกันบ่อยแต่เราไม่เคยกินไง เขาไปตกน่าจะสุดยอดเนาะนี่จะแกงส้มครับแกงส้มแบบใต้
ค่ะ
แกงส้มมากินกับไข่เจียวแล้วก็จะเดินทางกันนี่ถ่ายรูป
อืม ตัวเขาเป็นแบนๆนะลุงเด่น
แบนๆนี่หน้าตา
เออ
กิโลละ100เดียวเองครับที่ ตลาดรถไฟประจวบคีรีขันธ์นะ
<laughs> ตัวนี้ก็ไม่แพงนะเนี่ยตัวนี้100 กว่า
100 กว่าบาท นะครับ แต่เราไม่เคยกินเลยเราเลยอยากกิน
ค่ะ
ตอนเช้านี้ก็ว่าจะเกะว่าเขาบอกเอาไปทอดกระเทียม ทอดกินเฉยๆหรือว่าเอาไปแกงส้ม
แกงส้ม
หรือว่าเอาไป หลายๆเมนูเอาย่างก็ได้
ค่ะ
ย่างเกลือแล้วกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างนี้ครับ
ส่วนมากที่นี่เขาจะแกงส้มกันนะคะ เราก็เลยอยากกินหน่อย
นะ ครับเดี๋ยวเราจะทำเลยทำปลาตรงนี้ที่นี่อุทยานที่นี่ก็มีที่น้ำถ้าให้ดีเมื่อกี้ถ่ายรูปให้นิ่งเมื่อกี้ให้ถ่ายรูปนิ่งนะได้ยัง
ได้ภาพหนึ่งอ่ะตัว
เอาภาพเดียวเนาะ น่ากินอยู่นะ ก็ดูดิหัวมันปูๆอ่ะ ปลาโฉมงามครับปลาโฉมงามมันก็โฉมมันก็งามจริงนะ หน้าตาคือโฉมนะโฉมงามจริง นี่ ก็ โฉมเอ่ยโฉมงาม
เขา
อลามเท
ปลาโฉมงามมันเขาน่าจะไปเป็นแบบเป็นฝูงเยอะๆมันเลยสวยหรือเปล่า
เนาะ มันน่าจะเดินทางเป็นฝูงฝูงแหละถึงจะได้สวยอย่างนี้
ค่ะ แล้วเกล็ดของเขามันก็จะมีระยิบระยับไม่ใช่เกล็ดเนื้อของเขา
เป็นเนื้อเนี่ยไม่ใช่เกล็ดนะครับเป็นปลาไม่มีเกล็ดเป็นปลาหนังนะครับ
เป็น เป็นแบบเงาเงาเป็น
ทำยังไงในนี้ไม่เคยผ่าเลยนะปาดยังไงดี ปาดดูครึ่งตัวดูก่อน ดูเนื้อเขาก่อน
ดูเนื้อเขาก่อน โอ้
เขาบอกว่าทอดกระเทียมหรือเอาไปนึ่งมะนาวนึ่งก็ได้นึ่งกินก็ได้ครับบอก คนขายนะคนขายบอก
เดี๋ยวให้ลุงเด่นเอาเนื้อมาให้โอ้ FC เนื้อใสๆค่ะเอาปลาซาซิมิลุงเด่น เออ
ดูเนื้อใสมาก
อ๋อเนื้อใส
บอกโอ้เนาะซาซิมิได้เนื้อไปทอดเอาไปนึ่งได้นะกิโล100เดียวเองครับ
ค่ะ
แพงกว่าปลานิลนิดนึงอ่ะ แล้วท้องไม่มีอะไรเลยเหรอ ปลานี้ไม่มีอะไรในท้องเลยครับ
เขาน่าจะกินสาหร่ายเหรอกิน
เนี่ยท้องมันไม่มีไส้เลย
ค่ะ
เฮ้ย ไม่มีไส้ ปลาอะไรไม่มีไส้ไม่มีตับไม่มีพุงไม่มีอะไรสักอย่างเลย แปลกดีอะ สงสัยปลาที่นี่ไม่กินอะไร
ไม่กินมันจะตัวใหญ่ได้ยังไงกินน้ำทะเลอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวอาหารล้างกระมังมาให้หน่อยเดี๋ยวจะหั่นนี่ละ
โอเค
เนื้อมันใสดี เห็นแบนๆแต่เนื้อมันเยอะนะเห็นไหม
ค่ะ
เนื้อมันใสๆดีครับ
เนื้อทั้งนั้นเลยเนาะ
เอาชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้แหละแกงส้ม แล้วก็หั่นเลย เดี๋ยวจะซื้อไปฝากที่บ้านอยู่ เท่ดีอ่ะ มันน่ารักดี อ่ะเดี๋ยวขอ ทำปลาแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันพี่น้องก่อนเดินทางไปชุมพรนะ
ค่ะ
สับปลาแป๊บนึงครับ
วันนี้เราจะเดินทางยาวอีกแล้ว
ได้แล้ว ไส้มันอยู่ไหนไส้มันซ่อนอยู่ใต้นี้หรือเปล่า แกงหมดไหมเนี่ย
เอาหมดเลยค่ะลุงเด่น
อันนี้เอาทอดไหมเธอ
ค่ะแบ่งทอดครึ่งนึงก็ได้ลุงเด่นเนาะ
เนี่ยตัวนี้
ค่ะ
ทอดไหมโอ้นี่ไงไส้เขา มัน
ไส้เขาขนนิดเดียว
มีพังผืดบังไว้อยู่
อ่า
โอ้นี่ มีไส้อยู่
โอ้ไส้เยอะอยู่
อันนี้เอาไปทอดกระเทียมก็ได้นะ
<laughs> ค่ะ
ทอดอันนี้ทอด อันนี้ฝากไว้นี่ก่อน เรียบร้อย น่ากินมาก เนื้อใสๆนี่หัวมันเอาใหญ่ๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูดกินหัวมันนี่แหละนี่ ล้างให้สะอาด นี่ไปทอดเดี๋ยวไปอบได้
ค่ะ
ไปเรากลับไปประจำครัวเราหิวข้าวแล้วมาละอันนี้แกงส้มใต้ก็แกงแบบพี่แกงใต้เลยนะซื้อมาเมื่อวาน แกงส้ม ใส่พริกแกงน้ำเดือดๆน้ำมะขามเปียก มะนาวยายทัน มีผักมีถั่วพูข้าวสวยเราหุงเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวน้องฝ้ายเขาก็จะไข่เจียว
ค่ะ
หมึกอะไรเราเหลือแล้วก็มากินกัน วันนี้แกงส้มปลาโฉมงามครับพี่น้อง
กับข้าวมื้อเช้าตอนสายๆ
เบาๆ
<laughs> เบา
ใส่น้ำตาล มะพร้าว จาก ดอนหอยหลอดนิดนึงเอามันหวานนิดนึงแล้วใส่น้ำปลาดีเข้าไปครับ
ๆค่ะ
แป๊บเดียวก็เดือดแล้วแค่ตัวนี้แรง น้ำมะขามเปียก หน่อยหนึ่ง ไม่ใส่ผักนะ ผักไม่มี
อ๋อค่ะวันนี้แกงแต่เนื้อ
แกงแบบส้มแบบแท้ๆ
แกงส้มแท้
ถ้ามีหน่อไม้ดองก็ใส่เข้าไปนี่มะขามเปียกกล้องมาดูใกล้ๆบางอย่าง น้ำมะขามเปียกใส่เข้าไปคนให้พริกแกงเข้ากัน เดี๋ยวเดือดก็เอา โฉมงามเราใส่เข้าไป ปรุงรสตามใจชอบเติมเกลือเติมผงปรุงรสอะไรให้มันเข้ากันเติมน้ำปลาแท้เข้าไป เดี๋ยวชิมดูกลิ่นพริกแกงที่นี่ก่อน ว้าว เผ็ดจัดจ้านแบบสไตล์คนใต้เลย
ๆพริกใต้ก็ต้องจัดจ้าน
ถ้าใส่หมดนี่กินไม่ไหวเนี่ยเผ็ด นี่แล้วก็ โฉมงาม เดี๋ยวรอน้ำเดือดจัดแป๊บนึง
ค่ะ
ครับเดือดได้ที่ ใส่ไปเลย หัวปลาโฉมงามใส่เป็นหัวเงี้ยลุงเด่นจะแทะหัว ใส่เนื้อมันเข้าไป ไม่ต้องคนอะไรนะครับ บางคนก็ชอบหน่อไม้ดองใส่หน่อไม้ดองหรือใส่ผักบุ้งไทยหรือเรามีผัก กาดขาวเราใส่ผักกาดขาวเข้าไป จะกินไม่หมดบ้างเนี่ยเอาหม้อเดียวพอเอาเนี่ย พอนี่ที่เหลือนี่แบ่งไว้ทอดได้ครับ เนาะ ดู
โอ้สีสันสุดสวยมากเลยลุงเด่น
สีสัน มาแล้วครับอุ้ยน้ำพริกแกงที่นี่เด็ดจริง เดี๋ยวเติม ผงนัว1ช้อนชากับผงปรุงรสหน่อย อันนี้จะเข้มข้นเลย ใส่เข้าไป โฉมงามเรา
โอ้สีสัน
อันนี้ซื้อมา10 บาทใส่ไม่หมดครับเนี่ย เผ็ดมาก
เผ็ดมาก <laughs>
แล้วก็เข้มข้นมากพริกแกงเขา มันเหมาะกับพริกแกงที่นี่ก็เหมาะกับปลาที่นี่
ค่ะ
นะ เอาไปใส่ปลานิลปลาช่อนมาเราก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็เหมาะกับปลาทะเลที่นี่ครับ ปลาโถเพิ่มน้ำมะขามเปียกหน่อยเมื่อกี้อู้อร่อยมาก
ค่ะ
นี่ แกงส้มอย่างนี้แหละครับเดี๋ยวก็กินกับถั่วพู ผักกาดขาวผักอะไรหลายๆอย่างอู้ มันเหมือนไม่ต้องทำน้ำไม่ต้องกินกับน้ำพริก
มันเป็นยังไง
เผ็ดมากแต่ว่ากลมกล่อม
ชิมชิมไปชิมมาอิ่มนะ
อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยเปิดร้านอาหารได้เลยเนี่ย
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวขากลับซื้อพริกแกงนี่กลับไปอีกอร่อยดีเดี๋ยวน้องฝ้ายเขาก็จะเจียวไข่สัก4 ฟองเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีหมึกเหลือมวานข้าวแล้วก็หุงเสร็จแล้วเดี๋ยวรอปลาเราสุกอย่างเดียวเดี๋ยวเราจะเอานี่ออกนี่แล้วจะเอาเนี่ยไปล้างแล้วก็ทอด ไข่เจียว สัก3 ฟองกินกันง่ายๆอย่างนี้ครับ โอ้แต่อร่อยมากเลยวันนี้ มาดูน้ำเดือดใกล้ๆนิดนึง นี่ดู
ปุ๊บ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 
ดู โอเค โอ้โหน่าจะได้ที่นะครับพี่น้องข้าวสวยร้อนๆนะครับปลาเนื้อปลานี่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะไม่เคยกินครั้งแรกครับ นี่ ปลาโฉมงามครับกล้องก็แดงไปด้วยกันหมดเลย นี่ ดูโอ้น่ากินเนาะ ราดบนข้าวสวยครับ มาถึงถิ่นก็ต้องได้กินอาหารที่แบบท้องถิ่นเขาครับพริกแกงที่นี่แล้วก็ปลาก็สดๆจากทะเลที่จังหวัดประจวบครับมานะครับแกงส้มโรงเรียนสุกแล้วยกใส่กระทะทองเหลือง นะทางไฟเขาก็จะเจียวไข่ นี่ แกงส้มเราน้ำเข้มข้นมากครับแล้วก็เติมจุดแก๊สให้มันร้อนๆ อุ่นไป โอ้ไข่เจียวเจ๊ฝ้ายใส่น้ำมันเยอะมากเลย ใส่ซีอิ๊วขาวเวียดนามด้วยครับวันนี้
อันนี้ซีอิ๊วขาวเวียดนามใช่ไหม
อร่อยเอา เวลานึ่งไก่มาทั้งต้มไก่มาทั้งตัวเนี่ยแล้วก็เอานี่ราดกินได้เลย เจียวไข่แกงส้ม น่ากินอ่ะแกงส้มวันนี้น่ากินมากกรุบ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 เลยพริกแกงเขาดีดีจริงครับ ซื้อไปเปิดร้านอาหารใต้ได้เลยเนี่ย
ต้องนั่งอย่างนี้เนาะเพราะว่าข้างล่างเป็นมด
ข้างล่างเป็นมดแดงครับ
อาจจะได้ที่แล้วนะ
โอ้ไข่เจียวข้าวสวยร้อนๆครับ
อืม เดี๋ยว
กินกับแกงส้ม
ตอนนี้
มีถั่วพลูมีผักพวกนี้ไอ้แกงส้มไม่ต้องใช้น้ำพริกครับเผ็ดแล้วก็กลมกล่อมมากถือว่าใช้ได้เลย เดี๋ยวน้องฟายเขาเจียวไข่เสร็จเดี๋ยวมานั่งกินข้าวกันครับก่อนเราจะเดินทางไปจังหวัด ชุมพรนะครับลงไปชุมพรลงไป ชุมพรลงไปสุราษฎร์ครับไปภูเก็ตไปสงขลาไปไหนไม่รู้ไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่มีจุดหมายครับ ลมแรงมากลมทะเลครับ
ลมแรงค่ะ
เราต้องใช้หม้ออะไรมาปิดไว้ นี่ก็เดือดเดือด
น่าทานหรือเปล่า
นี่ก็เดือดเดือดกรุบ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 
โอ้ นะ
มาแล้วเด้อไข่เจียว
โอ้ มันหนาเหรอ
โอ
นี่
้ นี่สวยๆแกงก็เรียบร้อยเดี๋ยวเก็บของกินข้าวกันเลยครับพี่น้องมา แก๊สปิกนิกเราเนี่ยแหละข้าวก็หุงไว้เนี่ย ข้าวสวยร้อนๆครับ กินข้าวกินแกงส้มไปตั้งกล้องหิวข้าวครับเดี๋ยวสตอ ที่เหลือ นี่กินกับสตอด้วย ปิดแก๊สเลยมันร้อนจัดแล้วเนาะ เสียงดัง ลองมาดูหน้าตาของแกงส้มครับ โอ้นี่พี่น้อง นะราดบนข้าวสวยมีไข่เจียวด้วย น้ำแดงๆแกงส้มกินกับผักเยอะๆ กินกับสตออีก2 เม็ดโอ้น้ำลายไหล ชิมแบบใกล้ๆเดี๋ยวตั้งกล้องชิมด้วยกันเลยผู้ จัดการส่วนตัวนี่ดูพี่น้อง ร้อนมากนะ โอ้อร่อยมาก
เผ็ดไหมเผ็ด
ไม่เห็นปลาหวาน ปลาเนื้อแน่นเลย อยู่ใกล้บ้านไปซื้อกินทุกวันนะเนี่ยแกงปลาเนี่ย อร่อย อร่อยจริงครับ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวตั้งกล้องมาชิมเธอมาชิมดู เอาลองชิมดู เดี๋ยวลองชิมแกงส้มฝีมือลุงเด่นดู
อืมแซ่บบ่น้อแซ
ลอ่งชิมมือลองชิมดู
บ
เอาสตอสักลูกหนึ่ง
<laughs> ชิมเหมือนกันเด้อ FC ค่ะไปกินข้าวน้ำกันได้จ้า อืม
บอกแล้วไม่ได้โม้
อืม
เห็นไหม
อืม น้ำแกงอร่อยมากเลย เข้มข้น
น้ำแกงสุดยอดเลย เนื้อปลาก็หวานดี
หุยเนื้อปลานุ่มๆ เนื้อปลานุ่มแล้วก็หวาน หวานมาก
นุ่มมากเลย
อืม กินกับ นี่หน่อย
สมราคาครับ
อืมอืม มีไข่เจียวด้วย
เหมาะขนาดเลย อร่อยจริง
อุ๊ยเขาทำน้ำพริกได้หอมมากเลยเนาะเครื่องแกงแบบ เข้มข้นหอม
ไข่เจียวอันนี้มันเป็นหมึกย่างเมื่อคืนครับ
อืม
นี่ไข่เจียวอีกสตอมาอีก ไข่เจียวหน่อยสตอหน่อย
เออปลาเนี่ยอร่อยจริงอ่ะ ปลาเนี่ยอร่อยจริงอ่ะ นุ่ม เหมือนปลาสำลีเลยนุ่ม
เอาหัวมาให้ลุงเด่นกินก่อนเนี่ย
ๆอืม
คุ้มค่าเนาะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยจริง ตักน้ำแกงราดข้าวเลย ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นของแท้ครับ นี่โอ้หัวมันเนื้อมันอย่างนี้เลย
อืม ขออนุญาต
เนื้อนุ่มมาก หวานเลย
อืม
เรากินข้าวเสร็จก็ จะทยอยออกไปอยู่ไปนั่งกินร้านกาแฟก่อนเนาะ
น่ากิน น่ากินกาแฟแป๊บนึงค่ะ
ไปอัพคลิปด้วย
ที่นี่มีร้านกาแฟบริการให้ด้วย
กินหมึกดิ
อร่อยปลาอยู่ไงกินหมึกเมื่อคืนแล้ว
ปลาหม้อแต่ให้ครับ
แล้วก็ไม่แพง
ซื้อใส่กล่องโฟมไปเนาะ
ค่ะ เอาไปทอดกระเทียมก็น่าจะอร่อย เนื้อแบบนี้
เนื้อนุ่มแล้วไม่มีก้างไม่มีก้างที่อยู่ด้านกลาง ทำไมมันถูกกับ ปลาอื่นทำไมแพง
ไม่รู้
แต่ปลานี่ก็อร่อยนะ ไม่น่าเกลียดเลยรสชาติดีมากเลย บ้านเรากินปลานิลก็60-70แล้วที่นี่ปลานี่กิโล100อยู่ครับ มันคงจะอยู่เป็นฝูงอย่างที่เธอว่าแหละ เวลาเขาได้มาเขาได้ทีละเยอะเลยเนาะ
อืม
มันคงจะมาติดแบบ
ขอวางไว้ตรงนี้แล้วกัน
มันดี
เอาไปทำ เหมือนกับอันนี้ก็น่าจะอร่อยนะ
เขาบอกเอาไปนึ่งบ๊วยนึ่งมะนาวได้
แบบ ใส่กะทิหน่อยนึงอ่ะลุงเด่นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ชูชีอะ
ใช่ใช่ชูชี
เอาไปทอดก่อนเนาะ
ค่ะ เนื้ออย่างเงี้ยมันอร่อย
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เนื้อปลาแบบนี้เป็นเนื้อปลาอะไรบ้านเราเนื้อปลาขาวเนื้อปลา ปลาเนื้ออ่อน
เนาะนี่ก็ใส่มันปลาเนื้ออ่อน มันมีก้าง หัวอร่อยมากเลย ขออนุญาตครับ
น้ำแกงก็อร่อย
กระดูกมันมีกระดูกมันแข็งเนี่ยนี่เป็นกระดูกอ่ะ แซ่บเด้อ
มาทะเลรอบนี้นี่ได้กินอาหารทะเลแบบจุใจมากเลย ได้กินหลายอย่างเนาะได้กินปลาบะที่ไม่เคยเห็นด้วยเนี่ย
อันนี้ยัง ไม่ถึง ทะเลจริงนะ
อืม
เพราะเราต้องไปอีกไกล เอากินปลาเยอะๆนี่อร่อยมากเอาไปเลยชิ้นนี้
อืม
เอาไหม
เอาเลยตักเลยลุงเด่นตักเลย
เดี๋ยวตักให้เอา เนื้อมีแต่เนื้อนะครับมันเหมือนก้าง พริกแกงก็ใช้ได้เลย แต่น้ำมะขามเปียกเข้าไปหน่อยเข้ากันดีอยู่นะ ไข่เจียวมา
อืม
สตอมา ถั่วพลูมา
ถั่วพูกิน กับแกงไอเนี่ยเข้ากันมากเลยเนาะ
นะกับสตอเนี่ยเข้ากันดีครับมันๆดี ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
เจอ FC ติดตามทุกคลิปอยู่พี่เขามากางเต็นท์มาแคมปิ้งกัน เอาว่าอร่อยครับ สตออีก เอาจนแบบกลับไปไม่อยากกินสตอ
<laughs> วันนี้ลุงเด่นต้องใส่มาทั้งวันเนาะ
กลางวันไม่เป็นไรหรอก เขาให้กินนม
กินนมอะไรอ่ะ
กินนม กินนมอะไรก็ได้ มันจะดับกลิ่นปากของการกินสตอ
อืมเห็นไหมกินข้าวหมดถ้วยแล้วเนี่ย อร่อย อืม จอมทัพมดก็โหดร้ายซะเหลือเกินนะเอาขาลงไม่ได้เลย
กันแล้วเหรอ
นิดนึง
มดแดงไฟครับ แล้วเมื่อคืนเรากินกันตรงนี้ไง อาจจะมีเศษอาหารอะไรที่มันร่วงลงไป มดแดงไฟก็เลยพากันอพยพย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่อยู่ใต้ขาเรานี่แหละ เอาลงปุ๊บมันก็จับเลย
เอา
แซ่บบอ
แซ่บจ้า
กินใจอยู่นะ นึกว่าจะกินไม่หมดเนี่ยอร่อยดี เอานี่เอาข้าวอีกดิ
พอแล้ว อยากจะไปกินกาแฟอยู่วันนี้กินข้าวได้เยอะเพราะไม่ได้กินกาแฟก่อน
เนาะ หัวก็เน่า
อืม แซ่บมาก
ก็นั่งกินกันไปยาวๆครับพี่น้องเดี๋ยวก็ติดตามดูเส้นทางการเดินทางของเราต่อนะครับยังไม่ได้ปิดคลิปตรงนี้นะเดี๋ยวก็จะพาไป ชมบรรยากาศดูเส้นทางการเดินทางของเราครับสุดยอดแน่นอนพี่น้อง เนาะ
เอ้า <laughs> เมาะชื่อเมาะเหรอ
เดินมานี่เลยนะ
<laughs>
ก็กินข้าวกินปลากันอิ่มเรียบร้อยเราจะเดินทางกันต่อนะครับพี่น้องวิวทะเลสวยๆครับก็ทำความสะอาดเรียบร้อยรถพร้อมคนพร้อมเดินทางกันมุ่งหน้าสู่จังหวัดชุมพรครับพี่น้องไป พร้อมหรือยังน้องผู้จัดการ แต่งสวยอยู่ พร้อมหรือยังจ๊ะ
ค่ะ
แต่งสวยอยู่โอเคเดินทางเลยเนาะ ไป
ไม่หนูหายไปไหนเนี่ย
ฮะ ทำไมให้ไปชั้นแล้วไง โอเคไปแล้วครับพี่น้องจอดรถนี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูบรรยากาศนี่หน่อยก็ นี่ โอ้ทีนี้ที่จริงหมอมานอนแคมปิ้งนะ เนาะมีโต๊ะมีร่มจากต้นสนครับก็เลยแบบเนี่ยแล้วก็ มานั่งแคมปิ้งมานั่งกินกันได้นี่เลยก็บรรยากาศดีครับ ก่อนที่เราจะมุ่งหน้าสู่ ภาคใต้ไปทางชุมพรนะครับถ้าแวะชุมพรทันก็ไปชุมพรไม่งั้นก็ไประนองนะครับดู มีหมาไปเล่นน้ำทะเล หมากินน้ำทะเลแต่หาก เฮ้ยกินจริงกันอะ กินน้ำทะเลครับ ไม่เค็มแล้วไง <laughs> หมาไปกินน้ำทะเลครับ มันกินน้ำทะเลจริงไง <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศ ของการเดินทางเนาะเขามีชิงช้าให้นั่งเล่นสบายๆริมชายทะเลครับ เหมาะเลย นี่ ผู้จัดการเขาพักผ่อนอยู่ในรถ ผมก็สตาร์ทเครื่องไว้ให้เขาอยากนอน ก็นั่งมองทะเลไปอย่างนี้ครับบรรยากาศดี ตอนนี้ก็ออกจากหาดมังกรตอนนี้ก็เก็บเที่ยงแล้วตอนนี้มีธงสีเขียวสีอะไรไม่รู้เขา เป็นทุ่นอะไรเนาะมีเรือประมงหาปลาอยู่ในนู้นก็มีครับในนู้น ลำเล็กๆอยู่ใกล้ๆนะครับ เห็นไหมนะ นู่นน่ะนู่นน่ะ วิ่งไวเลยครับนะ ก็สวยดีครับก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเลยนะครับพี่น้อง ก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดชุมพรนะครับตอนเย็นๆนี้ถ้าเจอตลาดแถวทับสแกก็อาจจะได้แวะแล้วก็หาเมนูไปกินกันต่อเดี๋ยวลองดูใน GPS ต่อว่าที่ชุมพรก็จะมีลานกลางเต็นท์หรือมีจุดกลางเต็นท์ให้ลุงเด่นได้พักกันหรือเปล่าสำหรับค่ำคืนนี้นะครับถ้าไม่มีก็ขับไปเรื่อยๆภารกิจของเราไม่เร่งรีบครับภารกิจค่ำไหนนอนนั่นเรามีรถบ้านเราไม่ต้องเสียค่าโรงแรมมานี่ นอนโรงแรมอย่างนอนโรงแรมคืนหนึ่งมั้งนะครับคืนแรกที่มานะครับแล้วที่เหลือก็ใช้ชีวิตอยู่ในรถนะครับก็ ผ่านมาก็หลายหลายวันละ จะสิ้นจะปลายเดือนสิ้นเดือนแล้วนะครับก็ ไปเรื่อยๆนะครับเหนื่อยก็พักถ้าเหนื่อยก็เนี่ยใครง่วงก็จอดนอนใครง่วงก็นอนในรถไปเลยสตาร์ทรถไปแล้วหมดรู้ว่า ตอนนี้เมื่อคืนนอนอุทยานชาร์จแบต ลิเธียมเต็มก็เปิดแอร์ได้ 3-4 วันสบายๆครับก็ไม่ได้รีบอะไรนะครับฟังเสียงคลื่นเสียงอะไรไปนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวมุ่งหน้าสู่จังหวัดชุมพรจะไปพักที่ไหนหรือว่ามีตลาดเด็ดๆมีวัตถุดิบดีๆเราไปจัดกันเลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รถตู้นอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่นเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลุงเด่นขอตัวไปนะครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับรักษาสุขภาพกันนะครับพี่น้องเดินทางกันต่อเลยครับไป นะครับขับรถไปเรื่อยๆ แต่ว่าหาดนี้เงียบดีนะเดี๋ยวให้ดูเป็นหาดเล็กๆที่อำเภอทับสแกครับหาดไม่ใหญ่มากยาวประมาณกี่กิโลไม่ยาวเกินเนาะแต่ว่า ไม่มีใครนะ <laughs> เงียบๆแต่ว่าดีมากใครต้องการแบบมาเที่ยวแบบ เนี่ยสันโดษก็มานั่งกินมานั่งทำเมนูกันได้นะครับไปแล้วครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวลุงเด่นด้วยนะครับไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้วรถตู้มอมเลย ต้องไปหาที่ล้างรถสักวันก่อนนะ ตอนมามันเจอฝนพายุหนักครับ เป็นคลื่นๆเลยจริงรถก็ยังใหม่อยู่นะฮะดู ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ตกเย็นเราก็มารวมตัวที่ครัวลุงเด่น พากินพาเที่ยว นาเลเทดีวัวลุงเด่นปาเคเหลือบมาเห็น